กาญจนบุรี มูลนิธิสันติภาพแม่น้ำแคว มอบทุนการศึกษาจำนวน แปดสิบ ทุน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้แก่นักเรียน นักศึกษาที่เรียนดีแต่ฐานะยากจน ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ที่บริเวณอาคารเบญจรงค์โรงเรียนเทศบาล ห้า กระดาษไทยนุเคราะห์ อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี คุณสุวรรณา ศุภชาติไกรสร ประธานมูลนิธิสันติภาพแม่น้ำแคว พลเอกวิทยา จินตนานุรัตน์ รองประธานมูลนิธิ คุณกฤตวิทย์ ศุภชาติไกรสร เหรัญยิก คุณสุวรรณา จิตนานุรัตน์ เลขานุการ พลตรีศรชัย มนติวัฒน์ คุณวินิจ โรจนวงศ์ ประธานมูลนิธิสมาคมสื่อมวลชนกาญจนบุรี นายวสันต์ ภูษิตกาญจนา นายกเทศมนตรีเมืองกาญจนบุรี ได้เข้าร่วมพิธีมอบทุนการศึกษาให้แก่นักเรียน นักศึกษา ที่เรียนดีแต่ประสบปัญหาเกี่ยวกับเรื่องทุนทรัพย์ของมูลนิธิสันติภาพแม่น้ำแคว เพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนชาวกาญจนบุรี ที่ประสบปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของความยากจน โดยเล็งเห็นนักเรียน นักศึกษาแต่ละคนเรียนดี เรียนเก่ง ทางมูลนิธิสันติภาพแม่น้ำแคว ให้การสนับสนุนทุกๆปี และในวันนี้ทางมูลนิธิสันติภาพแม่น้ำแคว ได้จัดให้มีพิธีมอบทุนการศึกษาขึ้นทั้งหมด แปดสิบ ทุน ได้แก่ หนึ่ง โรงเรียนวัดชัยชุมพลชนะสงคราม จำนวน สิบ ทุน สอง โรงเรียนสังกัดเทศบาล หนึ่ง ถึงเทศบาล ห้า เมืองกาญ จำนวน ยี่สิบห้า ทุน สาม โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สี่สิบห้า จำนวน สิบ ทุน สี่ โรงเรียนสังกัดสมาคมสื่อมวลชนกาญจนบุรี จำนวน ห้า ทุน ห้า โรงเรียนดูแลโดยนางสุวรรณา จินตนานุรัตน์ จำนวน ห้า ทุน หก บุตรและธิดาของกำลังพล กองพลทหารราบที่ เก้า จำนวน ห้า ทุน เจ็ด วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนี จักรีรัตน์ จำนวน สิบ ทุน และ แปด วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีราชบุรี จำนวน สิบ ทุน ต่อจากนั้น นางสุวรรณา ศุภชาติไกรสร ได้กล่าวให้โอวาทแก่นักเรียน นักศึกษา และนักศึกษาพยาบาล และทางมูลนิธิสันติภาพแม่น้ำแคว ยังได้แจกอาหารแก่เด็กทุกๆคนที่ได้เข้ารับทุนการศึกษาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ทางมูลนิธิสันติภาพแม่น้ำแคว ไม่ได้มอบทุนมาประมาณ ห้า ปี เพิ่งจะมามอบในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เหมือนฟ้าสั่งสวรรค์แกล้ง ขอเล่าประวัติของนายทากาชิ นากาเซ่ และภรรยา โดยสองสามีภรรยาชาวญี่ปุ่นในสมัยที่ท่านทั้งสองยังมีชีวิตอยู่ และปัจจุบันนี้ท่านทั้งสองได้เสียชีวิตไปแล้วหลายปี พร้อมตั้งมูลนิธิสันติภาพแม่น้ำแคว เพื่อเด็กกาญจนบุรี ซึ่งที่มาของการมอบทุนการศึกษาแก่เด็กไทย สืบเนื่องมาจากนายทากาชิ นากาเซ่ ฟูจิวาระ ซึ่งเป็น